สวัสดีครับน้าๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมนวัดครับ จากช่อง YouTube จิมมี่แคมป์คาร์แล้วก็เพจจิมมี่แคมป์คาร์ วันนี้ผมจะมา เสนอ อะไรสักอย่างหนึ่ง ช่วงหน้านี้ช่วงหน้าฝนอากาศเย็นๆบางทีจะเข้าหน้าหนาวอะ ผมมีฮีเตอร์เดี๋ยวลองมาดูครับเป็นฮีเตอร์ยังไงเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยครับผม นี่ฮะเป็นฮีเตอร์ตัวนี้ ซึ่งไป ประมูลมาในช่องใน กลุ่มตะเกียงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันครับ เผยโฉมมาแล้ว เผยโฉมมาแล้วตัวค่อนข้างใหญ่นะครับผมใหญ่กว่า เตาโคแมน ตัวค่อนข้างใหญ่ นี่ครับ เป็น โคแมน นี่ฮะ เป็นโคแมนรุ่น โมเดล 3เอ้ยไม่ใช่เป็นโมเดล 513B ครับ แล้วก็ใช้ความร้อน 5,000 BTU เรามาดูกันมีประกอบด้วยอะไรมั่ง ทั้งตัวก็จะเป็นนี้ไหว <laughs> ขอโทษครับผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ล็อกยังไงอ๋อนี่ฮะตัวนี้มันจะมีตัวล็อก2ตัว ล็อกนี้เราบีบ นี่มันก็ล็อก ครับ เราบีบแล้วก็เปิดออกนี้ เราจะเปิดออกนี้ อันนี้เป็นฝาครอบครับ ฝาครอบ เปิดฝาครอบออก มันเป็นคล้ายๆตัวเห็ดนะฮะคล้ายๆเป็นตัวเห็ดเหมือนเห็ดที่ ไอตัว นะฮะเป็นดอกเห็ดแล้วก็มีที่เติมน้ำมัน ตรงนี้ ตัวนี้น้ำมันไม่มีฮะเดี๋ยวผมจะลองเติมน้ำมันดูนะครับ ก็ขวดใส่ เติมสักนิดหน่อยเรามาทดลองดู เนี่ยตรงนู้น นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ วิธีจุดเห็นคนขายเขาบอกว่าให้ฟั่มตะเกียง คือตะเกียงตัวเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ตะเกียงคือเตาที่ทำฮีเตอร์ตัวเนี้ย มันไม่มีที่ปั๊มลมที่อัดลมขึ้นมันใช้ ดูดใช้ยังไงก็ไม่รู้ว่าขึ้นมาเลี้ยงตัวนี้ฮะเขาบอกว่าก่อนที่เราจะจุดเนี่ย เราต้องคว่ำตะเกียงก่อนแล้วให้น้ำมันมันอยู่ตรงนี้ก่อนให้น้ำมันมันดูดขึ้นมาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะคว่ำตะเกียงนะ คว่ำตะเกียงสักพักหนึ่ง เพื่อให้น้ำมันมันขึ้นมาก่อน เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกัน ก็ช่วงหน้าหนาวก็คงช่วยได้เยอะฮะตัวนี้เห็นเขาบอก 5,000 BTU ไอ้คำว่า BTU เนี่ยมัน ใช้กับความร้อนได้ใช้กับความเย็นก็ได้นะแอร์ก็ใช้คำว่า BTU เหมือนกันนะ แต่ตัวนี้ใช้ 5,000 BTU เขาคว่ำสักพักหนึ่งเพื่อให้น้ำมันนะฮะ มันลงมา ตรงนี้เขียนอะไรบ้างผมก็ดูไม่ค่อยเห็น เดือน 8 ปี 2011 หรืออะไรทำนองนี้ฮะ ครับเรามาดูกันครับ ยังไม่มีเดี๋ยวอีกหน่อย เขาบอกคว่ำจน น้ำมันลงมาฮะมันมาที่ดอกเห็ดเนี่ยให้มันเห็นว่ามันดำๆแล้วเนี่ย แล้วเราก็จุดเบิร์นทิ้งไว้ จนไฟที่เปลวไฟมันหมดแล้วอะฮะตอนนี้มันก็จะ ค่อยๆลามทั่วไปมันก็จะค่อยๆให้ความร้อนออกมาแต่ไม่มีเปลวไฟ เขาว่าอย่างนั้นนะผมก็ <laughs> เพิ่งลอง มาลองพร้อมๆกัน น่าจะได้แล้วนะแต่ผมลองดู ไฟขึ้นแล้วครับ ในคู่มือฮะเขาบอกว่าประมาณ 20 นาที สงสัยผมคว่ำนานไป เดี๋ยวลองเขารอเราเขาเบิร์นก่อนครับ โอเค ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะฮะไฟตรงจุด ถ้าปล่อยให้เด็กๆทำไม่ได้นะ ต้องมีผู้ใหญ่ควบคุม ครับผม หลังจากผ่านไปประมาณสัก10 นาทีได้ครับที่เราเบิร์นไฟอยู่ตรงนี้ ร้อนก็เลยออกไป ตอนนี้เขาก็ทำงานแล้วครับผม เวลาทำงานเสร็จแล้วก็ปิดตัวนี้ครอบ เพื่อเราไม่ต้องไปโดนเขา ครอบเสร็จตัวนี้ก็ล็อก แล้วก็ถือไปถือมาได้ละ ก็ร้อนอยู่นะครับผมร้อน อยู่ประมาณนึง ตอนนี้เขาก็ร้อนอยู่แล้วโอเค เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูเดี๋ยวผมเอาใบหญ้า แห้งๆดูว่ามันไหม้ไหม ก็ร้อนนะฮะร้อนตอนนี้เขาทำงานอยู่นะแต่มันไม่มีแสงไฟ นะฮะดูหญ้าผมวางไว้ มันกำลังค่อยๆละอุปล่อยแสงออกมาเรื่อยๆ ก็ร้อนอยู่ ครับร้อนใช้ได้ พออุ่นๆได้ ตัวล็อกเขาอะฮะ ถ้าบีบเข้าหาตัวนี้เปิด ถ้าปล่อยเขาเขาจะล็อก แล้วก็ตัวต่อมาล็อก ก็ ประมาณกองไฟฮะแต่มันไม่มีเปลวไฟ ตัวนี้ก็ พอแตะๆได้นะ แต่ เวลาเลิกใช้เขาบอกให้เอา น้ำมันออกจากตัวเตานี้ให้หมดเพราะว่าเขาใช้ระบบดูดขึ้นมา ดูดขึ้นมาดูดขึ้นมาเผาไหม้ดูดขึ้นมาเผาไหม้ ครับ แล้วก็เวลาเราจะเลิกใช้เราปิดนะฮะเราใช้ เปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้แล้วเราเอาฝานี้ครอบ ฝานี้ก็น่าจะแบบเหมือนกับว่าไม่ให้อากาศมันเข้าพอ ไม่มีอากาศก็ไม่มีการเผาไหม้นะฮะมันก็จะตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่ครับร้อน ผมจะเอาอะไรดู หญ้ามันก็ไม่ไหม้ ลองเศษไอ้นี่นะปอแปะ นะนี่นะ แล้วก็ลองอีกนะฮะ นี่ไงเห็น นี่เห็นไหม ร้อนอยู่ครับร้อนอยู่ ร้อนก็เหงื่อออกเลยเนี่ย อันนี้มันตอนเย็นๆแดดไม่ค่อยมีไอ้ลม <laughs> ไม่ใช่แดดไม่มี ลมไม่มีร้อน ร้อนใช้ได้ โอเคครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรใหม่ๆผมจะเอามาเสนอ ในช่อง จิมมี่ แคมป์คาร์แล้วก็ทางเพจจิมมี่แคมป์คาร์ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วนะเห็นแล้วก็บอกเพื่อนๆบอกเอ้ยดูช่องนวัดเขาหน่อยเว้ย จิมมี่แคมป์คาร์ <laughs> ตอนนี้มีคนติดตาม6 คน เปิดไปได้ 3-4 เดือนแล้ว นะฮะช่วยกันหน่อยครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม นี่ฮะเวลาปิดก็เราก็ได้ครอบไป มันก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ไฟมันก็จะดับพอไฟดับเสร็จ เราค่อยมาเอาน้ำมันทิ้ง นี่ฮะฝามันปิดแล้ว อ๋อ ตรงนี้เขาจะมีเขี้ยวรูๆฮะ นะฮะตรงนี้จะมี เป็นรูๆเพื่อมาล็อกตรงรูเขี้ยวตรงนี้ สวัสดีครับผม